มาแล้ว มาแล้ว พบกับช่องช่างเดี่ยวชาแนลนะครับ เฮ้อ มาก็เดินทางมาหาลุงสีนะครับนะ มื้อนี้ โอ้ ลุงสีเกี่ยวข้าวแล้ว โอ้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ปอ เอานี่ โอ้ เอาของแซ่บมาฝาก
ขอบคุณครับ
หนังเค็ม หนังเค็ม
หนังเค็ม
หนังเค็มบู หนังควาย โอ้ ไม่ได้มาหลายวัน มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากมาย มีบัดนี้ โอ้ คักคักคัก งามงามงาม แบบนี้แม่นี่ นี่ครับ เสียมไทยประดิษฐ์นะครับ เนี่ยนะครับ
แน่นหนา
ไม้ยังอันนี้
ไม้ยูคาครับ เดี๋ยวมีอยู่คู่มันก็ได้โซ่กัน
เลยครับ
ด้ามเสียม
คักคักคัก งามงาม สีทำเป็นหมดนะครับ ยกเว้นดาวกับเดือนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าครับ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมั่งนะครับ หลังจากที่ไม่ได้มา โอ้ เฮ็ดบานประตู
ครับ ยิงเขาจับหมด
ปาด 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 ว่าสิได้มาซอยก็บ่ได้มาซอยซ้ำ โอ้ย สิบ่ได้อันยอดเหรียญเข้าบ่ บ่ได้มาซอยเวียกนี่เนาะ เฮ็ดห้องน้ำ หึ เป็นโทษแล้วแบบนี้เสอะ นี่ครับ เนี่ยครับ มาชมห้องน้ำนะครับนะ เนี่ยครับ ก็ทำแบบบ้านๆ ประหยัดประหยัดนะครับนี่ นี่ ก็ไม่มีเสานะครับ เพราะว่าแถวนี้ลมรับรองเนาะ ลุงสีเนาะ บ่ค่อยมีลมหรอกเนาะ
ครับ
สบายสบายอยู่แล้ว
โอ้ย ปัญหาครับ
ก็สิติดวงกบมันเนาะบัดนี้เนาะ โอ้ย เอาไม้หยังนี่ ไม้ยูคาบ่
ครับ เข้าจำโพด แน่นกว่าตะปูหลายเท่านะ
มันใหญ่เนาะ
ครับ มันมีเกลียว
ยัดแต่ไม้ละมุนก่อน <laughs> ก็
โอ้
นี่
แข็งแรงให้ถึงเนาะ
โอ้ มีห้องน้ำแล้วนะครับนะ ว้า แปลกหูแปลกตา ไม่ได้มาหลายวัน นี่ครับ
นี่ขออีกก่อนตรงนี้
ส่วนทางหลังก็จะมี เอาลงจักอันท่อนนี่ ท่อนี่
สาม
สามเนาะครับ โอ้ย ได้การแล้ว ลงสามสิครับ ก็จะมีห้องน้ำแล้วนะครับ นี่ก็เป็น ฝามันเด้สะ
ฮะ
ฝามันเอานั่นบ่ สังกะสีบ่
เอาครับ
ฮะ
เฮ็ดเอา ไม้เฮ็ดเอาครับ
ไม้เฮ็ดเอาบ่
ไม้เฮ็ดเอาหมดเลย งาม เฮ็ดคือบานเกล็ดนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ตีฝาเฮือนคือบานเกล็ดนี่
เสียชื่อช่างเลยเนาะ โอ้ คัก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  <coughs> ก็ลุงสีก็จะทำไปเรื่อยๆ
งานแน่
เร่งทำงานด้วยนะครับ
วานนี้ไปขาวดำ
งานขาวดำเนาะ โอ้ย ยัง
มีข้าว มีข้าว ลูกน้องบ่ไปท่ายท่านเด้ น้องเกรงใจพี่นา
หืม
<laughs> ลูกน้องเกรงใจพี่นาบ่เข้าไปท่ายท่านนะ เฮ็ด ห้องน้ำเลย อันนี้ห้องน้ำอยู่หั่นเด้ โอ้ย บ่กล้า เพิ่นว่า ลูกน้อง กล้าเข้า เพิ่นว่า
นี่นะครับ ก็ใกล้เสร็จแล้วเนาะลุงศรีเนาะ
ครับ
อีกไม่กี่วันก็เสร็จ ทางในฉาบอยู่บ่ ผมว่าบ่ต้องฉาบนะ ผมว่า
บ่ต้องฉาบก็ได้ครับ
แม่น เฮ็ดแบบบ้านๆ มันอย่างนั้น คลาสสิกดี ฉาบครับ
ตั้งวงกบได้แล้วก็แล้วล่ะ มันตั้ง
เออ ติดปิดประตูแล้วก็แล้วล่ะ
น้องมาหุ้มล่ะ ลูกน้องเลยครับ หุ้มนี่ครับ โครงซุนหมดแล้วครับ
แล้วเร็วอยู่ดอก มีแต่ช่างหนึ่งหมดเนาะ นี่นะครับ ความเปลี่ยนแปลงนะครับ หลังจากไม่ได้มาหลายวันนะครับนะ ซึ่งก็ต่างคนต่างมีหน้าที่ต่างมีภารกิจนะครับ โอ้ย ลำมันนี่ก็เตรียมสิ ลำใหญ่ทั้งสีนี่
ในบ้านนั่นแหละ ยังบ่ได้ก้นแล้วแต่บ้านนะ
ปะไว้แบบนี้บ่ตายแม่นบ่
บ่ตายครับ มันจะหาเนี่ย ถ้าถึงมันก็ตายแล้ว งาน 3-4 มื้อนี่ ผมว่าเอาอีกอยู่ ตัด จ้างเขาตัดแต่บ้าน
นี่ก็คือล่าสุดนะครับ ล่าสุดเถียงนาลุงศรี เถียงนี้มันก็มีแต่ความอบอุ่นนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ มาอัปเดตใน FC ได้ดูนะครับ ว่าได้มาแล้วนะครับ เป็นยังไง หลายวันไม่ได้มา มันมีแต่ความคลาสสิกนะครับ บางคนก็ชอบ บางคนก็ไม่ชอบ มันมีมนต์เสน่ห์อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ชมแล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่องช่างเดี่ยว ชาแนลนะครับ สวัสดีครับ